อันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยพนามเส
สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานัสสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโพติติกา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปปาชิโตปโรปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโตอนุปคาโต การไม่ผู้ร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเกจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะปัตตสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิติเตจะอายโยโค ความหมั่นประกอบในการกระทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานัสสาสนา ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย